ครับคุณตาครับ
สวัสดีครับ
คุณตาร่วมสุขเนาะเป็นได้ตางวันนั้นถึงไม่โชว์ว่า
มีโชคกันดอก
วันนั้นมันเดี๋ยวตา
เอาว่ามันทำซื้อของบ่ถึกหลายสิ แล้วซื้อบ่ตั้งใจซื้อ
เต้โอ้ ในน้องหลวงปู่อ่ะ
เออเนี่ยน้ำพันนี่แหละ
โอ้ในน้องปู่เนาะครับ
เออซื้อลองเบิ่งเด้อเพิ่นว่าก็เลย
อืม เพื่อนให้โค้งสุดท้ายป่ะปู่
เออ
เนาะครับ
ใจเพิ่น
โค้งสุดท้ายพอดีบ่ได้มาตามเนาะนะครับหลวงปู่แล้วให้ตาถือน้ำหลวงปู่เนาะถือตัวได้ละตาถือตัวใด
ประมาณ เออ หาเรื่อง
หาหนึ่งเนาะโอ้ตาถือหาหนึ่งเนาะหลวงปู่ นะครับพอดีปู่ให้โค้งสุดท้ายนะครับก็เลย ตาก็เลยได้นะครับ
ธรรมดามันก็แม่นอยู่ดิ
แม่นบ่
แต่ว่าผมบ่ค่อยสนใจ
อืมคนบ่มักเรียกว่าตา
บ่บ่ค่อยมัก
คนบ่ค่อยเรียกเนาะอืม วันนี้อัน มาตาม คุณตาร่วมสุขเนี่ยล่ะ ว่าคุณตาฝันดีป่ะเนาะได้ตัวเลขมาเนาะหมู่หมู่ทางหนองมามาบอกบ่
จังว่ามันเป็นสงสัย
อืมหมู่เหมือนผู้
เออสมมุติ
หรือว่าเป็นผีนี่ไหม
เออเป็นเซลล์
เออผูกเซี่ยวเนี่ย
เออ ผมว่าควักคือตัวว่า บอก
ควักกันได้พอในฝัน
บอกไปซื้อเลขคือ
เด้
โอ้จังสิซื้อตัวใดว่าซั่น ว่ามันมีแล้วแม่ว่าซั่นเพิ่น ก็ไปนั่งเล่นอยู่ข้างเสาอะนะก็ได้เห็นเลขอยู่เสา
โอ้เอาเอาเรียบเรียงคำบอกใหม่เนาะปูเนาะ คือตานี่ฝันเกี่ยวกับที่ว่าเป็นหมู่ผูกเซี่ยวเป็นผีเนี่ย
เออ
อยู่หนองนี่ก็ตา
น้องกิ๊ก
น้องจิกนี่เนาะ
เออ
วันนี้ตาเลยฝันเห็นเพิ่น
ฝันเป็นเพิ่น
ผู้เป็นผีเนี่ย
เออผมเป็นพี่
เพิ่นเฮ็ดอะไรก็ตาเขา
เพิ่นว่าบ่ไปซื้อเลขติผมว่าเขาว่า
อืม
โอ้กูยังสิซื้อตัวใดหรือว่าสิมันนั่งมีว่าซั่นมันว่า ก็เลยยามเช้าลุกขึ้นมาก็เลยไปนั่งเล่นอยู่หั่น ข้างหลัก กิโลนี่
อืม
ผัดมี นี่ศูนย์เจ็ดห้านี่แหละอยู่หั่น
สีหยังล่ะตาเขาเขียนไว้
ฮะ
สีหยัง
สีดำ
สีดำคือขีดทานไฟหรือเปล่า
เออ มันสีทันไฟ
เอาแม่นผีมาเขียนให้บ่
จากแล้ว
ผมว่าเนี่ยได้เรามาเขียนให้หาก็ได้
เออ ว่าว่าว่า แต่ว่า
อืม
คือเรามันก็เลย สามสิบปี
ตาขึ้นไปนั่งอยู่หั่นนั่นเถียงหน้าตายแล้วหั่นเด้
เฮือนอยู่หั่นนี่
โอ้เฮียนอยู่หั่น
มันอยู่หน้าบ้านเนี่ยมันอยู่หน้าบ้าน
โอ้หลักกิโลอยู่หน้าบ้าน
เออมันเลยมีโฮมอยู่หั่นก็เลยไปนั่งเลย
บ้านที่พ่อกับบ้านน้องไกลกันปะ
โอ้ยพุ่นเนาะเฮือนอยู่พุ่นเนาะ
แค่นี้พูดตัวน้องทั้งพี่โอ้ไกลกันเติบเนาะ
เออน้องน้องนี่ไกลแล้วอยู่เป็นกิโลพุ่นเนาะ
ไกลกันเติบหนึ่งอยู่ด้วยนะครับเป็นโลอยู่นะครับ
โลกว่า
อืม โอ้ตาก็มีฝันตะมูเหรอวะเต้
อืม
มูพ่อเป็นผีเนาะ
เออ
เห็นน้องกิ๊กเนี่ยแหละ ว่าไปซื้อเลขกับแม่ว่าสิวะเต้ตา
เออมันบอกว่าเป็นสิเลขแม่ว่าซั่น โอ้จะซื้อตัวไหนเนาะ
อืม
โอ้ว่าจะไปซื้อ
แกก็เลยว่าสิมีดอก
เออ
มีหันละแม่ว่าสิเห็นว่า
สิมีอยู่ละว่าซั่นเลขมีอยู่ว่าซั่น ยังไงยังย่ำละเช้าลุกมาละได้เห็น อะไรก็มาเขียนได้
ผู้ใดมาเขียนไว้เหรอเจ๊ตา
ไม่ได้เขียนได้เนาะ
อืม
มันสิให้โชคหรือมันสิให้หยังเนาะ
สิแม่นผู้นี้ละเนาะ
อืม
สิแม่น
บาดนี้ เล็กน้อยมันบัญชี ผู้นี้
ครับ
มาถามเลข มันฝันเกี่ยวซะเลยอยู่มันเลยมาถามเลขนำ
อืม
ก็บอกมันเท่านี้ ก็ฝันได้จังซี่แล้วลีลาซั่น
ผู้ใหม่หรือผู้เก่าพอ
ฮะ
คนผู้ใหม่บ่คนผู้เก่า
คนผู้เก่า
โอ้ผู้เก่าที่เคยมาถามเนี่ยนั่นน่ะ
เออ
มาถามที่เก่าอีก
มาถามอยู่คือเก่า
โอ
เลยเเลยมาถาม
้ ว่าตาได้ตัวไหนวะเจ้
เออ
ตาบอกเขาว่าได้ล่ะ
ก็ได้นี่ละศูนย์เจ็ดห้าทีนี้
อืม อืม
เพิ่นมาบอก
อืมอืม เอานะครับ
เออสวยเลย
ศูนย์จุดห้าตารวมสุขเนาะ
ครับ โอ้เป็นแต่ออกดีๆเลย
อืมออกดีนะแม่เนาะตาเนาะ ก็เป็น ผู้บ่เคยฟังก็สิสงสัยเนาะ ก่อนตาสิได้เป็นหมู่กันเนี่ยตาฝันจั่งใด
ก่อนสิเป็นหมู่ที่
ข่าว
เราได้มาหา
มาหาบ่ปู่
เรามาหาเลยดิ
ครับผม
เรามาหาแล้วก็ไปคุยนำมาบอกเลขนี่ละงวดนั้นมันบอกถือพร้อมบอกเลขถือพร้อม มันออกสิบสี่บอกงวดนั้น
อืม ครับผม
บอก ซื้อเลขแล้วมึงสิบสี่ว่าซั่น ว้ายว่าบ่มีเงินเลยเนาะซั่นว่า อ่ะบ่มีผู้สิซื้อลองเบิ่งแล้วว่า ก็ ซื้อพันหนึ่งแหละ
ครับ
ซื้อสิบห้าบาท
อืมถือขั้นหนึ่งเนาะตาเนาะ ก็เลยได้ผูกเสี่ยวกันไว้ในฝันบ่ปู่
เออ เออผูกไว้เสียวไว้ในฝัน
โอ้นะครับวันนี้ก็มีแต่ว่าฝันว่าเกี่ยวว่า อันบอกเลขเนาะ
อืม
อืม
มาบอกไปซื้อเลข
บอกซื้อเลขเนาะ
ฝันเออก็เลยว่าโอ้จะไปซื้อตัวใดว่าซั่นมันใส่มีแล้วแม่ว่าซั่นว่า
มันชอบมากเลยไปนั่งอยู่ละ
เออ ไปนั่ง
หลักกิโลเนาะ
หลักกิโลก็เลยมีเลขอยู่หั่น
โอ้
ศูนย์เจ็ดห้านั่นล่ะ
ศูนย์เจ็ดหาหน้าตาเนาะโอ้เอานะครับ
เออ เออ
ก็สิเป็นหมู่ผีหมู่มาให้โชคแล้วเนาะนะครับ
เออ
ก็บ่รู้ว่าจะเป็นตัวใดแต่ว่าไปเห็นอยู่ห่างกิโลเป็นเลขตัวสีดำนะครับ
เออตัวสีดำ
คนมาเขียนไว้เนาะตาเนาะ
แล้วคนมาเขียนไว้ละทานเนาะเอาทานมาเขียน
อืมเอาท่านมาเขียนเนาะศูนย์เจ็ดห้านะครับอาจจะเป็นหมู่เพิ่นมาเขียนให้ก็ได้นะครับ
ศูนย์เจ็ดห้า เออแล้วเป็นหมู่มาเขียนไว้ว่าจักแล้วผีมาเขียนไว้
ผีหมู่มาเขียนไว้ก็ได้ว่าเด้ หรือคนมาเขียนไว้ให้หาก็ได้เป็นได้คือกัน
บ่ได้ เออคนมาเขียนไว้ถ่ากะสิ แม่นเขาแนะนำมาหรือเขาสิ
อืมเดี๋ยวเขาดันจนคิดจนใจมากเราว่าเด้
เออดนจิตดนตรีมาเขียนให้รู้จัก
นะครับเป็นเลขพอรวมสุขเด้อนะครับศูนย์เจ็ดห้านะครับมูลค่าตัดให้เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าห้าศูนย์เด้อนะครับ เป็นแนวทางของคุณพ่อในงวดนี้ก็ลองเบิ่งนะครับ เลขสามคู่เนาะ อืมเป็นเลขผีมูนะครับ
ผีงู
ที่เคยฝันเกี่ยวกันนี่แหละนะครับ
ผีเลย
งวดนั้นเขามาบอกถือดีๆนะพ่อเนาะ
บอกถือเลยนะมึง
อืมจะได้ผูกเสี่ยวกัน
ว่าขอ ขอขอเสียวพอ
ขอไปเสี่ยวความนะครับ แล้วบาดนี้ก็ คุณหลวงตาก็บอกให้ฟังว่าเขามีแต่บอกให้ไปซื้อเลขนะครับในงวดนี้
อืม
ซื้อก็สิมีหันละตัวซื้อว่าซั่นนะครับ
อืม
พอก็ว่าแตะคุยเอามันจะใช้เลขว่าซั่นดอก เออสิมีหันละนะครับ บัดมือใหม่มากก็เลยตื่นขึ้นก็มานั่งเล่น
<laughs> มาเลย นั่งเรียนนั่งสูบยาอยู่นี่แหละ
อืม
สูบยาไปสูบยามาคนเดียวไป เอ้า มันผู้ใดมาเขียนเลขไว้นี่เนาะ <laughs> ว่านี่เนาะมันมาเข้าความฝันสิเนาะ
เออ เด้เห็นพอดีเด้อว่า
เออ
ก็เลยเอาเอามันใจไว้เจ้าตัวนี้เด้อว่า
เออซื้อก็ซื้อตัวนี้แหละศูนย์เจ็ดห้า
เออนะครับก็เป็นแนวทางของคุณพ่อร่วมสุขเด้อนะครับ เอาลองเบิ่งนะครับ ว่าแน่นะครับครับผีเซียว
ลอง ลองเบิ่ง
ผีหมูเพิ่นมาบอกผีน้องกิ๊กนะ
อืม ลองเบิ่งแล้วอืม
อืม จำเลขตัวเดียวเนาะพ่อเนาะ
เพิ่นมาบอกเพิ่นบอกตัวเดียวพอ
อืมสามตัว
สามตัว
หางเดียวเห็นแขนแล้วเนี่ย ให้มักมักตัวใดพอสองตัว
มักมีหาอยู่ท้ายนี่
มาหาไทยเจ็ดหาเนาะพ่อเนาะ
มักเจ็ดหานี่แหละ
อืมตกมักเนาะ อืม เพราะว่ามักหาไทยเด้อนะครับ
หาท้ายเลย
ตามตัวมันก็จะเป็นเจ็ดหาเนาะเนาะ
อืม
ตรงตัวเลยนะ ที่ศูนย์มามักแต่พอหาศูนย์เจ็ดศูนย์เสีย ก็จะเป็นร่องบ่
ก็ นั่นมันว่าซื้อซื้อว่าซื้อหลายตัว <laughs> ซื้อทำทำฝันเลยเลยทำฝันได้เลย
โอ้ย อ๋อก็สิ เดี๋ยวถ้าฝันเลยจะพอสามตัวเลยเจ้
เออ สามตัวเลย
ตัดก็ตัดเจ็ดหาแล้วเจ้
เออตัดท้ายก็สิเจ็ดหาไปพุ่น
อืมผู้ใดมีทุนก็ลองมาเจ็ดศูนย์ก็หาศูนย์นำไปเด้อนะครับพี่น้อง
อืม อืม
ผมว่าในหาเลขศูนย์ยังๆเนาะ ศูนย์นั่นเบิ่นเด้
ว่า นี่นั่ง บ้านนั้น
อืม
บัญชี
เออ
ยังได้มาถามเด็กกัน
อืม
บ้า ยังได้มาหาถามเด็กกันหรอวะ
อืม
ฝันเกี่ยวแม่ว่าซั่น
เออ สองวันเลยผมก่อนแล้วก็วันเกี่ยว ที่พ่อก็ถือแต่ว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
เออ
ผมไม่ได้มาตาม
อืม
น้ำหลวงตาน้ำก็ได้มันหลวงตากับเขาอยู่
ว่าเขาไม่ได้รู้จัก
หลวงตาแล้วให้เขาเห็นบ่พ่อ
เขาอยู่
หาหนึ่งเห็นบ่
เออหันเขาเลย
อืมเขาเนาะ จะได้บ่เลยบ่ได้มาตามโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้อง เอามื้อนี้เฮาก็เดี๋ยวจะมาตามให้โค้งสุดท้ายนำนี่น้องตาว่าจะไปหาตัวดีมาอยู่มื้อแลงน่ะ
อืม เป็นเออ
อืมเพิ่นเว้าอยู่หั่น
เป็นสิไปเอา พุ่น หนองคำแค้น
อืมทางน้องกับแค้นเด้อ
เออหนองคำแค้นเป็นบ้านเก่าบ้าน
อืม บ้านเก่า
ผีรักผีเมืองอยู่ฝุ่นได้กี่บ้านอยู่ฝุ่นบ้านโน่นอยู่ฝุ่น
โอ้ อืม เห็นผีเมียเก่าพอเพิ่น
อืม
ผีมันแก่ได้หั่น
แก่แก่
ผีแก่เนาะแต่เพิ่นให้โชคดีอยู่ ตามฟังมาเนี่ยเขาเจ้าคนถือต้องดูเด้อ
คนถือต้องรู้
น้องเนี่ย
ตรงนี้
อืม
นั่นแท้ได้ฟิน
เอานะครับ อืม
ได้ฟินมาให้เรา ได้รถ
อืม เออนะครับ เอาถ้านั้นพี่น้องนะครับ สรุปความฝันของพอร่วมสุขนะครับเพิ่นให้มา
เออ
ผีหมู่มาบอกนะครับ ว่าซื้อโลดนะเลขว่าซั่นที่มีดอกว่าซั่นดอก บอกไปซื้อเลขแต่ว่าบ่ได้ซื้อนะครับเนาะ บัดมาเห็นน้ำเสาอยู่หลักกิโลเนาะพ่อเนาะ
เออ
ก็คือคนเขียนไว้เป็น ขีทาน
เออทาน
ศูนย์เจ็ดห้านะครับ
ศูนย์เจ็ดห้า
ก็ตัดให้เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าห้าศูนย์เป็นผี ที่ผูกเสี่ยวกันไว้นะครับมาบอกว่า ไปซื้อเลขไปนะครับพอก็ว่ามีเลขนะครับ เดี๋ยวก็ได้ดอกว่าซั่นนะครับตื่นขึ้นมาก็ไม่เห็นอีหลีอยู่นะครับจัวหลักกิโล
เออแล้วมาเห็นอะไรกิโล
โคตรเอาขีทัดมาเขียนไว้เจ็ด ไอ้ศูนย์เจ็ดห้านะครับเด้อนะ
ศูนย์เจ็ดห้า
วันนี้ก็ให้โชคให้มานำคุณตาร่วมสุขเด้อนะครับขอบคุณคุณตาหลาย
เอออ้าว
ที่แบ่งปันในทางดีให้พี่น้อง เอฟ ซี ก็ให้โชคให้มานำ
ให้โชคให้มัน
คุณตาร่วมสุขเด้อนะครับมื้อนี้ เอาก็อาจจะเป็นผีเพิ่นมาเขียนก็เป็นไปได้นะครับเนาะ
อืม
หรือคนเขียนก็บ่รู้เอาให้โชคมันมานกันครับสวัสดีครับ